โรงเรียนบ้านดอนยาวประชากรอุปการ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก บ้านดอนยาวน้อย ตำบลหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คน
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด สิบสี่ คน
ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสฤษดิ์ ฝุ่นเงิน โรงเรียนบ้านดอนยาวประชากรอุปการ จัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามช่วงวัย โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ กิจกรรมต่างๆที่ผ่านมา เช่น กิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือเนตรนารี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีนำประสบการณ์จากการอยู่ค่ายไปใช้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมจับฉลากของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างครูและนักเรียน ร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนานและแลกเปลี่ยนของขวัญซึ่งกันและกัน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง โรงเรียนบ้านดอนยาวประชากรอุปการ ได้นำตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบเอ็ด รายการ ณ โรงเรียนบ้านจำปาศิริราช และได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก การแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ สิบ โรงเรียนได้นำตัวแทนนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีน้ำใจเป็นนักกีฬา เสริมสร้างความสามัคคี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผ่านการประเมินมาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษา โครงการสุขาดีมีความสุข ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น โครงการขับเคลื่อนนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ผ่านการประเมินของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตตรวจราชการ ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นโรงเรียนต้นแบบนวัตกรรมละครหุ่น สองมือนี้ช่วยเลิกบุหรี่และสุรา โครงการพัฒนาและติดตามสนับสนุนโครงการควบคุมยาสูบและสุรา โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งแต่ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ผ่านการดำเนินการเตรียมความพร้อมการเปิดเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามนโยบาย โรงเรียนไฉไล ปลอดภัย และมีคุณภาพ ระดับดีเยี่ยม เป็นโรงเรียนที่มีคะแนนรวมเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดห้าศูนย์ การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ เป็นโรงเรียนที่มีคะแนนรวมเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบห้าจุดเจ็ดสอง การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนรวมเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบสี่จุดเก้าเจ็ด การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ
ขอขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอขอบคุณครับ